สวัสดีค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ลัคนาพรวัฒนพันธ์ ตัวแทนจากภาควิชาสูติศาสตร์นรีเวชหน่วยมะเร็งนรีเวชวิทยานะคะ วันนี้จะบรรยายในหัวข้อเรื่อง Fertility Preservation in Gynecologic Cancers นะคะ outline ในวันนี้นะคะก็จะมานำเสนอในเรื่องของ Fertility Preservation Strategy นะคะในมะเร็งทางนรีเวชเนาะแล้วก็วิธีการรักษาด้วยการผ่าตัดของโรคแต่ละโรคนั้นๆนะคะไม่ว่าจะเป็นมะเร็งรังไข่มะเร็งเยื่อบุโพรงมดลูกมะเร็งปากมดลูกเนาะแล้วก็ปัญหาปัจจุบันนะคะว่าคนไข้กลุ่มนี้เผชิญอะไรบ้างที่จะเข้าถึงเรื่องของ Fertility Preservation เนาะปัจจุบันจริงๆอยู่นะคะก็พวกมะเร็งพวกนี้มันเจอในคนไข้ที่อายุเยอะเนาะหกสิบสาม ปีนี่คือเป็นอายุเฉลี่ยที่พบนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยมีถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยเนาะที่พบสตรีวัยเจริญพันธุ์นะคะว่าก็ประสบปัญหาหรือว่าเจอปัญหาเรื่องของมะเร็งทางนรีเวชเช่นกันทำให้ต้อง concern เนาะในเรื่องของ fertility preservation ในคนไข้กลุ่มนี้ด้วยนะคะเพื่อเพิ่มมิติคุณภาพชีวิตของเขาใช่ไหมคะก่อนอื่นเลยนะการที่เราจะวางแผนให้คนไข้เนี่ย preserve fertility ได้เนี่ยก็ต้องดู factor ต่างๆเนาะไม่ว่าจะเป็น patient factor disease factor ใช่ไหมคะในกลุ่มของ patient factor เองเนี่ยต้องดูที่อายุอายุเลยสำคัญมากเพราะว่าเป็นตัว reflect ของ ovarian reserve ใช่ไหมคะสำคัญมากๆในการที่จะประสบความสำเร็จในการที่จะตั้งครรภ์นะหรือการเก็บไข่เนาะการทำลงพันธุ์เนาะแล้วก็ general status ต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นโรคประจำตัวที่คนไข้มีนะหรือว่าโรคทางพันธุกรรมที่สืบทอดในตระกูลของคนไข้ใช่ไหมคะแล้วก็ medical problem พูดไปแล้วเนาะแล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดเลยคือคนไข้ที่ต้องการหรือเปล่าเนาะการที่เขาต้องการเก็บรักษาอวัยวะ หรือว่ารังไข่หรือว่าต้องการมีบุตรเนาะถ้าคนไข้ไม่ต้องการเนี่ยสิ่งเหล่านี้ไม่ได้จำเป็นที่ต้องเสนอให้คนไข้เลย ถ้าคนไข้ต้องการอ่ะเรามาดูกัน disease factor ค่ะระยะอะไรเนาะชิ้นเนื้อเป็นแบบไหนไม่ว่าจะเป็น histology type นะคะหรือว่า grading ของ histology เนาะแล้วก็ปัจจัยข้อต่อมาคือเวลาค่ะว่ามะเร็งชนิดนี้ดุไหมรีบไหมในการรักษา เพราะการ preserve fertility ต่างๆเนี่ยบางทีมันต้องใช้เวลา ไม่ว่าจะเป็นการวางแผนการให้ยากระตุ้นไข่การเก็บไข่การผสมตัวอ่อนอะไรแบบนี้แล้วก็หลักการเลยนะคะก็การที่เราจะทำได้เนี่ยแสดงว่าการรักษาแบบนี้จะต้องไม่ให้ผลการพยากรณ์โรคที่แตกต่างจากการรักษาแบบ standard treatment เนาะหมายถึงถ้ารักษาแบบนี้เออคนไข้เนี่ยจะเกิดโรค recurrent มากกว่า หรือว่าพบเรื่องของ impaired survival rate อย่างเงี้ยก็ไม่ควรทำเนาะต้องมี obstetric outcome เนี่ยที่ยอมรับได้ได้รับผลดี หรือว่าถึงแม้จะมีภาวะแทรกซ้อนหรือว่ามีทุพพลภาพเนี่ยก็เกิดขึ้นน้อยเกิดขึ้นต่ำหรือว่าป้องกันได้ แล้วก็เมื่อเราพบหรือเราเจอคนไข้นะคะถ้า counseling แล้วคนไข้ตรง criteria ว่าต้องการ preserve fertility เนี่ยเราควรจะปรึกษาคุณหมอทางด้าน reproductive medicine เนาะให้เร็วที่สุดเพื่อลดความเครียดความกังวลเนาะแล้วก็เพิ่มเรื่องของคุณภาพชีวิตในด้านนี้เนาะสิ่งสำคัญเลยก็ต้องเป็น multidisciplinary team approach มีทั้ง gyne surgeon oncologist เนาะ reproductive specialist นะคะ maternal fetal medicine เนาะสุดท้ายค่ะเรื่องของจริยธรรมเนาะกฎหมายต่างๆในประเทศนั้นๆเนาะว่ารองรับหรือเปล่าใช่ไหมคะบางประเทศเนี่ยไม่รองรับเรื่องของ ถ้าไม่มีใบสมรสไม่มีคู่สมรสที่ชัดเจนตามกฎหมายเนี่ยไม่สามารถเก็บตัวอ่อนได้นะมันก็เป็นกฎหมายที่คุ้มครองอยู่ ฉะนั้นต้องทำให้ถูกต้องตามกฎหมายประเทศนั้นๆรัฐนั้นๆนะคะ คนไข้ต้องเข้าใจนะคะว่าการทรีทเมนต์แบบนี้มันไม่ใช่ standard สามารถทำให้เขาเนี่ยพบภาวะทุพพลภาพ หรือว่ามี impair outcome ได้นะคะ อย่างเช่นอะไรบ้างก็อาจจะทำให้เกิดหรือเพิ่ม risk เนาะของ preterm delivery ใช่ไหมก็ข้อมูลในปัจจุบันในการตรวจติดตามรอยโรคมานะคะ ก็มีบางชนิดของรอยโรคเหมือนกันที่ compromise survival ได้นะคนไข้ต้องเข้าใจเนาะถ้าเกิดขึ้นก็ informed consent ก็เป็นสิ่งสำคัญเนาะที่คนไข้ต้องรับทราบ เราเองก็ต้องมีความรู้ในการ counseling นะคะนี่เป็นอัลกอริทึมคร่าวๆนะคะ ที่เราจะ approach เรื่องของ fertility preservation ได้ก่อนอื่นเลยก็คือคนไข้เนี่ยต้องทราบเรื่องของความเสี่ยงของตัวเองนะว่ามากน้อยขนาดไหนเนาะแล้วก็ ovarian reserve เป็นยังไง แบ่งเป็น prepubertal กับ post pubertal นะคะ เพราะว่าการดูแลรักษาการวางแผนสงวนการเจริญพันธุ์เนี่ยมันแตกต่างกันไปเนาะในแต่ละทีเป็นยังไงมาดูกันก็ อันนี้จะขอแตะเรื่องของ method fertility preservation คร่าวๆนะคะ ปัจจุบันนี้เราสามารถเก็บเป็น embryo หรือ oocyte cryopreservation เนาะแต่ก็ต้องดู legal อีกทีเนาะ ovarian tissue cryopreservation นะคะ แล้วก็การผ่าตัดทำมาดูว่ารอยโรคนั้นๆเนี่ยสามารถ sparing organ ได้ไหม ไม่ว่าจะเป็นการ spare uterus การ spare รังไข่ หรือการ spare รังไข่อย่างเดียวก็ถือว่าเป็นการ fertility preservation surgery นะคะ หรือการรับ donor egg นะคะ การรับบริจาคเซลล์ไข่เนาะ การ surrogacy ให้บุคคลที่สามนะมาช่วยการตั้งครรภ์ในกลุ่มคนที่เราไม่มีมดลูกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ ovarian suppression with G N R H agonist นะคะ ก็มีข้อมูลในรอยโรคบางชนิดอย่างเช่น ซี เอ breast นะคะ หรือว่ากลุ่มสตรีที่ก่อนจะได้รับยาเคมีบำบัดนะคะแต่ต้องบอกว่าเป็น conflicting result นะคะ ยังต้องตรวจติดตามไปถึงว่าต้องตามผลกันต่อไปเนาะ ผล outcome เนี่ยมันยังไม่ชัดเจนว่าเออ benefit หรือเปล่า ก็เริ่มมี report เรื่อยๆ โรคแรกเลยค่ะมะเร็งปากมดลูกใช่ไหมคะ การรักษามาตรฐานนะคะ ก็ส่วนใหญ่ก็คือจะ loss fertility คือการตัดมดลูก การตัดปากมดลูกนะคะ การถอนตัดปากมดลูกแบบกว้างแบบลึกเนาะ แล้วก็ร่วมกับการตัดต่อมน้ำเหลือง แต่ในกลุ่มที่เป็น early stage disease ค่ะ สามารถ preserve ได้นะคะ ตัดแค่ปากมดลูกเป็นแบบ cone biopsy หรือว่าเป็นทำเป็น large loop excisional transformation zone ค่ะ คือชื่อคนละชื่อกันแต่ว่า procedure นี่ไม่ต่างกันมากในรายละเอียดนะคะ แล้วก็อันสุดท้ายค่ะ radical trachelectomy คือการตัดเฉพาะปากมดลูกกับอวัยวะข้างเคียง แล้วก็ช่องคลอดส่วนบนนะคะสำหรับในกลุ่มที่ไม่สามารถเก็บมดลูกไว้ได้เนาะก็มีในการย้ายรังไข่ผ่าตัดย้ายรังไข่เพื่อไปเก็บเอาเซลล์ไข่หรือกระตุ้นไข่เพื่อเก็บเซลล์ไข่ในอนาคตต่อไปก็มีนะคะอันนี้ก็คือตาม เอ็น ซี ซี เอ็น Guideline เวอร์ชันล่าสุดนะคะ สองพันยี่สิบห้า เนาะพบว่า microinvasive disease นะคะ โดยเฉพาะ stage วัน เอ วัน นะ ในกลุ่มที่ไม่มี lymphovascular space invasion เนี่ย สามารถทำเฉพาะแค่ cone biopsy ได้เลย กลุ่มนี้เนี่ยมี lymph node metastasis เนี่ยน้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะคะ ก็ไม่ต้องประเมินเรื่องของต่อมน้ำเหลืองนะคะ แล้วก็ควรจะต้องรีวิวผลชิ้นเนื้อให้ดีหลังผ่าตัดเนาะว่าอย่างน้อยต้องมี free margin of disease นะอย่างต่ำเนี่ยประมาณ หนึ่งมิลลิเมตรนะคะในอดีตนะคะรอยโรคตั้งแต่ วัน เอ ทู เป็นต้นไปถึง วัน บี วัน เนี่ยจำเป็นจะต้องตัดปากมดลูกแบบลึกแบบกว้างเนาะแล้วก็ตัดช่องคลอดด้านบน หรือว่า parametrium tissue ด้านข้างเนาะร่วมกับการประเมินต่อมน้ำเหลืองในปัจจุบันเนี่ย CONSERVE trial ออกมาแล้ว ถ้ามีcriteria เจ็ด ข้อนะคะ ต่อไปนี้เนี่ยสามารถตัดแค่ cone biopsy ก็ได้ แล้วก็ประเมินเรื่องของต่อมน้ำเหลือง เพราะว่าในกลุ่มเนี่ยมีความเสี่ยงของการกระจายไปต่อมน้ำเหลืองเนาะเออสามถึงห้าเปอร์เซ็นต์เลย เราเลยจะต้องประเมินด้วย sentinel ก็ได้ หรือจะทำเป็น systematic lymphadenectomy ก็ได้นะคะ โดยหนึ่งนะคะต้องมี negative margin เนาะไม่มี แอล วี เอส ไอ นะคะก็ต้องเป็นกลุ่ม squamous cell เนาะหรือเป็น adenocarcinoma ที่เป็นเกรดหนึ่งเกรดสองเนาะหรือจะเป็น adenosquamous carcinoma ก็ยังอนุโลมให้ได้เนาะ tumor size เนี่ยจะต้องน้อยกว่าเท่ากับ สอง เซนนะคะมี deep of invasion เนี่ยน้อยกว่า สิบมิลลิเมตรนะคะ negative imaging เนาะในการที่ไม่มีรอยโรคเนี่ยกระจายไปยังอวัยวะข้างเคียงนะคะแล้วก็อวัยวะอื่นๆ โดยเฉพาะ imaging ที่ recommend ให้ทำเป็น เอ็ม อาร์ ไอ เนาะนะคะก็สามารถ preserve ไว้ได้โดยการตัด cone biopsy นะคะอันนี้ที่พูดไปเนาะก็เป็นห่วงลวดนะคะ เลือกขนาดให้เท่ากับปากมดลูกหรือรอยโรคนั้นๆนะคะพิบก็แนะนำให้ตัดเป็น cut เดียว อย่าให้มีเศษของชิ้นเนื้อหลายชิ้นนะคะ ถ้าทำได้ ยกเว้นถ้าปากมดลูกใหญ่จริงๆเนี่ยเนาะอันนี้ก็จำเป็นต้องตัดให้มัน free of disease เนาะในส่วนของ วัน บี วัน วัน บี ทู นะคะที่ไม่เข้า criteria ที่พูดไป เจ็ด ข้อนั้นนะก็อาจจะต้องคุยในเรื่องของการทำ radical trachelectomy ส่วน วัน บี ทู เนี่ยเนื่องจาก lesion ใหญ่เนาะอาจจะมี role ในการให้เคมีก่อน แต่ก็ต้อง select case ดีๆนะคะก็อันนี้เป็น histologic type นะคะที่พูดไปเนาะ มี เอส ซี ซี adenocarcinoma adenosquamous carcinoma เนาะอันนี้คือ radical trachelectomy นะคะ Daniel Nageon เนี่ยโพสต์ไว้ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ รูปนี้ก็จะแสดงให้เห็นว่าตัดส่วนไหนออกไปบ้าง ก็จะเห็นว่าเห็นไหมคะ สามารถเก็บมดลูกเอาไว้ได้เนาะรังไข่เนี่ยไม่ต้องตัด approach ได้ทั้งทาง abdominal ก็ได้ laparoscopical ก็ได้ robotic ก็ได้นะคะ outcome เนี่ยไม่แตกต่างกันก็อย่าลืมนะคะว่า procedure นี้ก็ต้องมีเรื่องของ permanent cerclage ด้วยนะคะ ก็หัตถการหลักไปแล้วนะคะอันนี้เป็นหัตถการที่ต้องประเมินในเรื่องของต่อมน้ำเหลืองเนาะปัจจุบันเนี่ยนอกจาก systematic lymphadenectomy เนี่ยก็มี sentinel lymph node procedure เนาะการฉีดสีเข้าไปดูต่อมน้ำเหลืองที่เป็นตัวแทนเนาะก็ต้องทำเป็น intraoperative ใช่ไหมคะ แล้วก็มีเรื่องของ tissue patho ทำ ultra staging เพื่อดู sentinel lymph node ด้วยว่ามีรอยโรคกระจายไปไหม ถ้าพบรอยโรคกระจายไปก็ไม่สามารถ fertility preservation ได้ แต่ถ้าไม่มีก็ go on นะคะ ไม่มีข้อห้ามสามารถเก็บรักษาไว้ได้ อันนี้เป็น criteria คร่าวๆนะคะของ Daniel Nageon แต่ปัจจุบันก็เปลี่ยนไปแล้วเนาะเพราะว่า วัน เอ ทู ถึง วัน บี วัน ที่เข้ากับ CONSERVE Trial เนี่ยสามารถทำแค่ cone biopsy ได้ with lymph node assessment เนาะทีนี้ lymph node assessment มีอะไรบ้างเมื่อกี้พูดไปแล้วนะคะ ในเรื่องของการ sentinel นะคือข้อสุดท้ายแหละเคสนี้ก็ต้อง select โดยที่ lesion นี่ไม่เกิน สอง เซนนะแต่ก็สามารถทำตั้งแต่ ซี ที เอ็ม อาร์ ไอ ก็ได้นะหรือการทำ systemic lymphadenectomy แล้วก็ส่ง frozen นะ intra intraoperative ก็ได้นะคะ Obstetric outcome เป็นยังไงนะคะ ก็พบว่า recommend นะคะให้เริ่มตั้งครรภ์ได้เนี่ยตั้งแต่ หกถึงสิบสอง เดือนหลังการผ่าตัดเนาะเพราะว่ารอเรื่องของการ healing นะแผลสมานดีหรือยัง แล้วก็รอเรื่องของการ exclude early cancer recurrence ด้วยเนาะคนไข้มี risk อะไรบ้างที่เพิ่มขึ้นเนาะจากคนทั่วๆไปที่ไม่รักษาวิธีนี้นะคะ ก็จะมีเรื่องของ incompetent cervix เนาะเพราะปากมดลูกไม่มีแล้วถูกตัดไปก็อาจจะเกิดเรื่องพวกนี้ได้เนาะมี ascending chorioamnionitis นะคะก็ recommend route of delivery เนี่ยเป็น cesarean section นะคะ reproductive outcome กับ oncologic outcome เป็นยังไงก็พบว่าตั้งครรภ์ได้เลยอ่ะมีคนที่พยายามตั้งครรภ์ใน พันสองร้อย คนเนี่ยตั้งครรภ์ได้ถึง พัน คนนะถือว่าเป็นตัวเลขที่น่าพอใจใช่ไหมคะพบ live birth rate เลยนะคะ หก สิบเจ็ดถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนาะแล้วก็เรื่องของมะเร็งเป็นยังไงเนาะรอยโรค recurrent แค่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่า acceptable ใช่ไหมคะ ถือว่า early stage cervical cancer เนี่ยก็มี role ในการทำ fertility sparing surgery นะ อย่างที่กล่าวไว้ follow up surveillance ก็ตาม criteria เนาะหกถึงสิบสอง เดือนแรกเนี่ยก็ควรทำเรื่องของ เอ็ม อาร์ ไอ ตรวจร่างกายซักประวัติอะไรอย่างเงี้ยนะคะ work up เมื่อสงสัย recurrent นะคะ แล้วก็ในกลุ่มที่ไม่สามารถเก็บรักษาได้เลย ต้องเริ่มการรักษาเนาะโรคที่เป็น advanced หรือว่ามี criteria ที่ไม่เข้ากับที่พูดไปเนาะกลุ่มนี้ก็ยังมีวิธีรักษาที่ย้ายรังไข่ได้นะคะ เก็บรังไข่ย้ายจากในอุ้งเชิงกรานเนี่ยขึ้นเอาไว้บริเวณใต้ตับเนาะพวกนี้จะเพื่อหลีกเลี่ยงการโดนฉายแสงเนาะเพราะว่า ovary เนี่ยโดนแสงแค่ สองร้อยเซนติเกรดนี่ก็ไปแล้วใช่ไหมคะพวกนี้สามารถย้ายขึ้นมาแล้วก็ค่อยกระตุ้นเก็บรังไข่หรือเซลล์ไข่ทีหลังได้ พบความสำเร็จถึง หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ในการที่เก็บไว้เนาะ ovarian meta เนี่ยก็น้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะคะทีนี้มาดูรอยโรคที่ สอง ค่ะ มะเร็งเยื่อบุโพรงมดลูกนะพบมากขึ้นเรื่อยๆ ในปัจจุบันปัจจุบันเป็นอันดับหนึ่งแล้วนะของมะเร็งเนาะถ้าไม่นับ ซี เอ cervix ในกลุ่มประเทศด้อยพัฒนาเนาะก็ฉะนั้นก็จะต้องรู้นะคะว่าเออมันมี role ในการ fertility sparing surgery ขนาดไหนนะก็ เจ็ดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะปัจจุบันที่พบในคนไข้ที่อายุน้อยกว่า สี่สิบห้า ปีนะคะจริงค่ะการรักษา standard คือการผ่าตัดเนาะมดลูกรังไข่แล้วก็ประเมินเรื่องของต่อมน้ำเหลืองใช่ไหมคะแต่ถ้าเราจะเก็บรักษาไว้ล่ะคนไข้แบบไหนที่จะเก็บได้เนาะทีนี้ก็ต้องมาดูกันนะคะว่าชิ้นเนื้อที่เราได้ของคนไข้เนี่ยมันเป็นเกรดหนึ่งไหมเนาะเป็น tumor เกรดหนึ่ง endometrioid carcinoma เนาะแล้วก็เรื่องของ stage เนี่ยต้องเป็น early stage ค่ะเป็น วัน เอ ไม่มี myometrium ไม่มี cervical involvement เนาะไม่มี extrauterine disease involvement เนาะ factor อื่นๆนะก็ไม่ควรมี lymphovascular invasion ใช่ไหมคะไม่มีเรื่องของ synchronous ovarian cancer เนาะเออหรือว่าไม่มี coincident finding ของ pathology เนาะก็จะดีดีกว่าถ้ามีเนาะ ดี เอ็น เอ diploid tumor ก็เป็น optional ค่ะ ถ้ามี hormone receptor ด้วยยิ่งดี response ยิ่งดีนะจาก paper ต่างๆ ก็อันนี้เป็น risk factor นะคะในกลุ่มคนที่เป็น early stage นะ stage วัน เอ จี หนึ่ง เนี่ยพวกนี้มีอะไรที่หลบซ่อนอยู่บ้างนะก็พบว่า lymph node meta น้อยน้อยกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์เนาะการจะมี deep myometrial invasion ก็เพียง เก้าเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นเราก็สามารถ work up ได้หาได้ใช่ไหมคะ exclude ออกไปให้ได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ Pre-treatment evaluation ค่ะว่าเราจะ work up ยังไงก่อนที่จะเริ่มการรักษาหรือก่อนที่จะเลือกคนไข้กลุ่มนี้เป็นตัวแทนเนาะในการเก็บเรื่องของ fertility sparing ใช่ไหมคะก็ต้องให้ได้ชิ้นเนื้อที่ adequate เนาะอาจจะต้องทำเป็น dilatation อย่าง curettage นะคะหรือ hysteroscopy biopsy ก็ได้เนาะแล้วก็ต้อง expert review pathologic เนาะก็เพราะบอกว่ามัน improve เรื่องของ accuracy เนาะอย่าลืม work up นะคะในกลุ่มคนที่เราสงสัยเรื่อง genetic disease โดยเฉพาะ Lynch syndrome นะคะว่ากลุ่มนี้เนี่ย impair เรื่องของ survival หรือว่า disease free survival ได้ แล้วก็เพิ่ม synchronous ovarian cancer ก็ได้นะคะแล้วก็แต่ก็ไม่ได้เป็นข้อห้ามนะคะ ในการที่จะเก็บเรื่องของภาวะที่ต้องการเจริญพันธุ์ไว้เนาะต้องเลือกให้ดีแล้ว work up ให้เหมาะแล้ว counseling นะให้เหมาะสมเนาะ pre-treatment evaluation อื่นๆนะคะก็ควรจะ work up imaging เพื่อดู myometrial invasion เนาะที่แจ้งไปใช่ไหมคะเพื่อเราให้เข้า criteria เนาะ pelvic lymph node metastasis อะไรเงี้ยแล้วก็ assessment ของ adnexa ก็จะ work up เป็น เอ็ม อาร์ ไอ ก็ได้ ซี ที ก็ได้นะแต่เรื่องของ myometrial invasion เนี่ยหรือว่าการแทรกซึมเข้าความลึกกันนะของรอยโรคนะในกล้ามเนื้อมดลูกเนี่ยเขาก็เลย recommend ให้ทำ เอ็ม อาร์ ไอ หรือทำเป็นอัลตราซาวด์ทางวาจนาโดยผู้เชี่ยวชาญเนาะ accuracy ค่อนข้างสูงเลยนะคะปัจจุบันยาในการรักษานะคะก็เป็นกลุ่มเรื่องของโปรเจสเตอโรนสมมุติเราวินิจฉัยได้แล้วคนไข้เนี่ยเข้ากับ criteria ในการที่ทำ fertility preservation แล้วเนี่ยเราจะเริ่มยังไงก็เนี่ยเริ่มจาก oral progestin นะเนี่ยคือเริ่มให้การรักษาแล้วก็จะมียาหล หลักๆเลยที่ใช้ในการวิจัยต่างๆ หรือการศึกษาต่างๆนะคะ ได้แก่ megestrol acetate medroxyprogesterone acetate เนาะโดสเนี่ยไม่มีแบบตายตัวโดสเท่าไหร่ให้ปรับโดสแต่ละคนมี range ของโดสประมาณนี้นะคะ ที่จริงๆก็แนะนำว่าให้เยอะเท่าที่สุดเท่าที่คนไข้เนี่ยสามารถ tolerate ได้ ผล outcome เป็นยังไงนะคะ เป็น systemic review นะคะก็พบว่ากับ meta analysis เนาะพบว่า regression rate เนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลย relapse rate ก็เจอบ้างนะคะ pregnancy rate เนี่ยเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์นะแต่ก็มี side effect เล็กๆ น้อยๆ บ้าง body weight gain liver dysfunction อะไรอย่างเงี้ยนะคะ พวกนี้ก็ต้องตรวจติดตามเวลาที่เรารักษาคนไข้เนาะแต่มันเป็นเหมือน side effect ที่เราสามารถ manageable เนาะฮอร์โมนอื่นๆ ในรูปแบบอื่นนะคะ ถ้าไม่ใช่ยากินก็จะมีกลุ่มที่เป็น intrauterine system device เนาะก็เป็น levonorgestrel releasing I U D เนาะการใส่ไว้เนาะหรือ G N R H analog นี่ให้ร่วมกับยากินนะคะ ก็ถ้าเป็นไลฟ์สไตล์อย่างอื่นที่เราต้องแนะนำคนไข้นอกจากการให้ยารักษาแล้วใช่ไหมคะก็ต้องมีเรื่องของการปรับอาหารการกิน การลดน้ำหนักนะก็จะช่วยเรื่องของ overall quality of life แล้วก็ลดเรื่องของ risk recurrence เนาะ increase survival เนาะการ metformin ก็มีการศึกษาวิจัยเหมือนกันก็ช่วย improve แล้วก็ลด risk ของการที่มีรอยโรค relapse เกิดขึ้นนะคะและด้านการผ่าตัดนะมีอะไรบ้างนะมันก็มี role ในการใช้ hysteroscopic tumor resection เนาะก็ได้ propose เอาไว้โดย Masson นะคะผ่าตัดก่อนแล้วก็ให้โปรเจสเตอโรนต่อนะคะเพราะว่ามี higher regression rate นะคะแล้วก็ live birth rate เนี่ยสูงกว่าที่ไม่ให้เลยนะเทียบดู regression rate เนี่ยเก้าสิบแปด ถ้าเทียบกับ เจ็ดสิบเจ็ด เนาะ live birth rate เนี่ยห้าสิบสอง เทียบกับ สามสิบสามเนี่ยนะก็เป็นวิธีที่น่าสนใจ แล้วก็แบบได้ประสิทธิภาพที่สูงนะคะ outcome เป็นยังไงนะก็พบว่าถ้าเป็น endometrial cancer นะคะ achieve regression rate เนี่ยถึงเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยเนาะ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์เนาะแล้วก็มี relapse สี่สิบเปอร์เซ็นต์ให้ live birth เนี่ยถึง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์เลยนะคะอ๋อก็เป็นรอยโรคที่พบได้บ่อยแล้วก็สามารถ fertility sparing ได้ถ้าคนไข้เข้า criteria ใช่ไหมคะหลังจากผ่าตัดไปแล้วจาก hysteroscopic ไปแล้วให้ยารักษาไปแล้วเนี่ยก็ต้องประเมิน endometrial biopsy เนาะทุก หก เดือนนะทุก หก เดือนในช่วงแรกหรือจะเป็นทุก สามถึงหก เดือนก็ได้นะคะแล้วก็ถ้าไม่ response เนี่ยปัจจุบันเนี่ย extend ได้ถึง สิบสอง เดือนนะคะสามารถก็อาจจะต้องคุยในเรื่องของ counseling ของเรื่อง standard treatment นะคะแสดงว่าเออรอยโรคคงไม่ response กับยาจริงๆเนาะหรือถ้ามันมี progression หรือว่าคนไข้ตัดสินใจเปลี่ยนใจอะไรเงี้ยเนาะเราก็ต้องมาคุยเรื่อง standard treatment เนาะแล้วก็ถ้า complete family แล้วมีลูกแล้วก็ต้องมาตัดมดลูกเนาะตาม standard treatment นะคะแล้วถ้าในกลุ่มที่ไม่สามารถ sparing ด้วยการให้ยาได้หรือ hysteroscopy resection ได้ล่ะ กลุ่มนี้ถ้าอายุน้อยกว่า สี่สิบห้า ปีเนี่ยเราก็ยังสามารถเก็บรังไข่ไว้ได้เนาะไว้กระตุ้นเซลล์ไข่ทีหลังได้เนี่ยเรียกว่า ovarian preservation เนาะแต่ก็ต้องดูให้ดีนะคะว่าไม่มีรอยโรคมาที่รังไข่ก็พบว่า better overall survival ด้วย แล้วก็การเก็บรังไข่ไว้เนี่ยไม่ได้ impair อะไรเกี่ยวกับรอยโรคเลยไม่ได้ทำให้รอยโรคแย่ลง หรือการกลับมาเป็นซ้ำมากขึ้นนะคะก็สามารถเก็บได้ใน early endometrial cancer ก็รอยโรคสุดท้ายนะคะมะเร็งรังไข่เนาะในปัจจุบันก็ต้องบอกว่าก็เจอมากขึ้นเนาะเหมือนรอยโรคอื่นๆนั่นแหละแล้วก็มะเร็งรังไข่เก็บได้หรออุตส่าห์เป็นที่รังไข่ใช่ไหมคะเก็บได้ในบางชนิดโดยเฉพาะโรคบาง cell type บางชนิดโดยเฉพาะ ovarian germ cell tumor malignant นั่นเนาะพวกนี้เราเจออยู่แล้วในคนไข้กลุ่มที่ไม่เกิน ยี่สิบ ปี หรือว่ามีบ้างที่ไม่เกิน สามสิบ ปีเนี่ยกลุ่มนี้ต้องการ fertility sparing strategy แน่นอน Safe option มีแบบไหนเป็น criteria ไหนบ้างต้องเป็น early stage เนาะ encapsulated แปลว่าอะไรยังไม่แตกเนาะยังไม่มีการกระจายออกมานอกของรังไข่ใช่ไหมคะรอยโรคนี้ต้องเป็น well differentiated เนาะเป็นข้างเดียวถ้าเป็นสองข้างเก็บไม่ได้นะคะแล้วก็ไม่มี extra ovarian เนาะ metastasis เนาะแล้วก็พวกนี้รวมถึง adhesion ต่างๆด้วยนะหรือ ascites นะคะไม่ควรมี นะคะแล้วก็ยัง controversy อยู่นะในกลุ่มคนไข้ที่เป็น early stage ก็จริง แต่ว่ามี high risk disease นะ เช่น stage วัน ซี เนาะหรือว่ารอยโรคที่เป็น histo grade สาม clear cell histology อะไรอย่างเงี้ยนะคะ กลุ่มนี้ก็ยัง controversy ฉะนั้นก็ต้องเลือก จริง ๆ แล้วไฮไลท์ของมะเร็งรังไข่เนี่ยมันอยู่ที่การวินิจฉัยเนาะวินิจฉัยเพราะว่าเรามะเร็งอื่นๆเนี่ยเราจะได้ชิ้นเนื้อก่อนใช่ไหมคะในการที่วางแผนแต่มะเร็งรังไข่เนี่ยเออมันได้ชิ้นเนื้อหลังจากที่เราแบบผ่าตัดออกมาแล้ว ฉะนั้นอาจจะต้องคุยกับคนไข้นะว่า pre operative treatment เนี่ย pre operative evaluation เนี่ยกับ final pathology เนี่ยอาจจะไม่ได้ตรงกันเสมอไป ถ้าคนไข้รับได้เนี่ยก็สามารถ go on fertility sparing surgery ได้เนาะโดยชิ้นเนื้อที่ recommend นะคะก็ถ้าเป็นกลุ่ม borderline ovarian tumor นะคะสามารถ preserve ได้ทุกระยะเลยเห็นไหมสีเขียว แล้วก็ถ้าเป็น malignant germ cell ก็เช่นกันเนาะสีเขียวคือได้ทุกระยะ เพราะว่า malignant germ cell เนี่ยเป็น highly chemosensitive นะคะไม่ว่าระยะไหนก็สามารถเก็บได้แต่ถ้าเป็นกลุ่มในพวกของ epithelium ovarian cancer นะคะก็ให้เฉพาะ early stage ก็ถ้าสีเขียวคือได้เลยไฟเขียวค่ะ ถ้าเกิดไฟเหลืองก็คือเอ้ยระมัดระวังหน่อยดูเป็น selected case สีแดงนี่คือไม่ recommend malignant sex cord stromal tumor ก็ได้บางชนิด แล้วก็ต้องเป็นเกรดที่แบบ well diff นะถึงจะทำได้และปลอดภัย หลักการก็คือถ้าเกิดเรารักษาแบบ standard ใช่ไหมคะเราก็ต้อง complete staging ใช่ไหมคือตัดมดลูกตัดรังไข่เลาะต่อมน้ำเหลืองใช่ไหมคะตัดไขมันหุ้มช่องท้องเอ่อเก็บน้ำในช่องท้องแต่ถ้าเกิดเป็นมะเร็งรังไข่เนาะข้างเดียวสามารถตัดข้างเดียวได้เก็บรังไข่ไว้ข้างนึงเก็บมดลูกไว้ได้ด้วย เรื่องต่อมน้ำเหลืองเนี่ยก็ประเมินตามแต่รอยโรคชนิดของ cell type นะคะหรือตาม imaging ที่ suggest เนาะมาดูกันค่ะแล้ว outcome เป็นยังไง ถ้าเป็นเรื่องของ epithelial ovarian tumor นะคะเขาพบว่าถ้าเป็น early stage เนี่ย outcome ค่อนข้างดีเลยนะคะแต่ถ้าเป็น stage สองเป็นต้นไปถึง stage สี่เนี่ยก็ต้องระมัดระวังนะมี lower overall survival นะถ้าเปรียบเทียบกับคนที่รักษาแบบมาตรฐานเนาะอันนี้เราก็ต้องแจ้งให้คนไข้รู้เนาะแล้วก็เรื่องของการให้เคมีบำบัดเนาะถ้าคนไข้มี risk factor อะไรเราก็ต้องให้ตาม risk factor นั้นนะคะชนิดต่อไปนะคะ borderline ovarian tumor ที่พูดไปเนาะเก็บได้ทุก stage ใช่ไหมคะเขาพบว่า FIGO stage หนึ่งนี่คือ recurrence เนี่ยแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์เองนะแต่ถ้าเป็น stage สามเป็นต้นไปเนาะหรือว่า stage ที่มี risk factor เนี่ยก็อาจจะพบ recurrence ที่มากขึ้นนะบาง paper เนี่ยถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์นะคะก็ยังสามารถ pregnancy ได้ pregnancy ความสำเร็จในการตั้งครรภ์ได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยก็เป็นรอยโรคที่สามารถเก็บได้แล้วก็คุ้มค่าในการเลือกที่จะเก็บเนาะรักษาไว้เนาะส่วนในกลุ่มเรื่องของ malignant germ cell ovarian germ cell tumor นะคะอย่างที่บอกว่ากลุ่มนี้ก็เก็บได้เหมือนกันทุกระยะเลยนะคะเพราะว่า highly sensitive ต่อ chemotherapy เนาะจาก systematic review กับ literature นะบอกเลยว่ากลุ่มนี้ตั้งครรภ์ได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ relapse rate เนี่ยพบแค่ แปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์เนาะแล้วก็คนไข้พวกนี้สามารถหลังจากรักษาครบแล้วให้ยาเคมีแล้วก็สามารถมี ovarian function ที่ปกติแปลว่าอะไรมีเมนได้ สามารถตกไข่ได้ตั้งครรภ์ได้เขาสรุปเลยค่ะว่า fecundity กับ pregnancy outcome เนี่ยไม่แตกต่างกับคนไข้ทั่วๆไป ต้องเก็บเลยเนาะ practical point นะคะ ก็อย่างที่แจ้งไปนะ กลุ่มไหนมี risk factor ของการให้ adjuvant treatment เป็น chemotherapy ก็ต้องให้เนาะค่ะ แล้วก็ในกลุ่มคนที่ไม่มีข้อห้ามหลังจากรักษาเสร็จเนี่ยก็ให้ยาคุมได้เนาะในช่วงที่กำลังรอประเมินระยะรอยโรคใช่ไหมก่อนที่จะตั้งครรภ์อะไรอย่างเงี้ยเนาะ หลังจาก complete family แล้วตั้งครรภ์ครบแล้วเนาะก็ให้มาผ่าตัดเป็น standard treatment นะคะ complete surgery ด้วยมะเร็งชนิดนี้ต้องมาผ่าตัดเนาะเหมือน ซี เอ endometrium ใช่ไหมคะ ปัจจุบันคนไข้ในกลุ่มนี้นี่พบปัญหาอะไรบ้างนะคะ ในการเข้าถึง fertility preservation option เนาะหนึ่งก็บอกเลยว่ามันไม่มีวิธีที่ดีที่สุด ไม่มีวิธีที่ ideal เนาะแบบเอ้ยเป็นวิธีที่แบบดีที่สุดเจ๋งที่สุดไม่มีแต่ละคนต้องเลือกกันแตกต่างกันไปเนาะตามในเรื่องของข้อจำกัดกฎหมายนั้นๆเนาะราคาแพงเข้าถึงยากเหมือนกันในมียังมีข้อจำกัดอยู่ในการเข้าถึงแต่ละคนเนาะ availability ของ service ก็ต้องพูดว่าพวกนี้จะจำกัดอยู่ในแค่แบบสถานการรักษาที่เป็น tertiary care เนาะหรือว่ามีเรื่องของ multidisciplinary team จริงนะคะโรงเรียนแพทย์อะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ไม่ได้การันตีถึงความสำเร็จเนาะใช่ไหมคะ ethical issue ก็อย่างที่ว่าไปตามกฎหมายของรัฐนั้นๆนะคะ take home message ก่อนจากไปวันนี้นะนอกจากเอาไปใช้ในการดูแลคนไข้รักษาวางแผนให้เนาะแล้วก็อย่าลืมถ้าเราเจอคนไข้กลุ่มนี้นะคะส่งปรึกษา reproductive medicine ให้เร็วที่สุดนะลดความตึงเครียดเพิ่มประสิทธิภาพชีวิตของคนไข้กลุ่มนี้นะคะแล้วเขาจะไม่เสียใจเลยที่เขาได้มาเจอคุณเนาะนี่ paper บอกไว้เลยนะคะ counseling ถึง possible modality ที่สามารถให้ได้มี option อะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ตาม evidence base ที่เรามีใช่ไหมคะแล้วก็ select good candidate แจ้งคนไข้เลยว่าเออคุณเป็นตัวแทนหรือว่าคุณเป็นคนที่มีรอยโรคที่เหมาะสมนะหรือไม่เหมาะสมนะในการรักษาแบบภาวะทำลงภาวะเจริญพันธุ์เนาะแล้วก็อย่าลืมเป็น multidisciplinary team นะคะหวังว่านะคะเลคเชอร์หรือข้อมูลนะคะที่ได้มาบรรยายในวันนี้นะคะ จะเกิดประโยชน์แก่บุคลากรทางแพทย์นะคะ นักศึกษานักเรียนนะคะ เพื่อนำไปใช้ต่อยอดนะคะ เพื่อดูแลคนไข้นะคะ ให้เกิดประสิทธิภาพสูงที่สุดต่อไปในอนาคตค่ะ ขอบคุณค่ะ